วันนี้ชวนมาทำเมนูเต้าฮวยมะพร้าวอ่อน บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยลงตัวมากๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ และแน่นอนตัวช่วยสำคัญของแอนวันนี้ก็คือไชโรส มัลติครีมเมอร์ ตัวนี้พิเศษมากๆ เป็นครีมเข้มข้นเพิ่มความหอมมัน เหมาะมากๆที่จะทำเต้าฮวย แล้วก็เครื่องดื่มร้อนและเย็น ตัวนี้จะอยู่ในช่องแช่แข็งนะคะนำออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนใช้เขย่ากล่องนิดนึง หลังจากนั้นตัวต่อมาก็จะเป็นมะพร้าวอ่อน เป็นเนื้อชั้นครึ่งที่ค่อนไปทางอ่อนนะคะ ตัวนี้เหมาะกับการทำเต้าฮวยเพราะว่าจะอร่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆ ส่วนผสมต่อมาจะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็น้ำมะพร้าว เสร็จแล้วเราจะเติมผงวุ้นลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน พักตัวนี้ไว้ 10 นาทีให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ พอครบเวลาเราก็จะนำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลาง เติมน้ำตาล แล้วก็คนส่วนผสมจนนะคะ ไม่มีผงวุ้นเป็นเม็ดๆ ละลายดี เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนส่วนผสมต่อให้เริ่มเดือดเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะยกลงและก็พักส่วนผสมนี้ให้อุ่น พออุ่นแล้วเราจะเติมครีมเมอร์ลงไป ถ้าเราเติมครีมเมอร์ตอนที่ส่วนผสมยังร้อน ครีมเมอร์เราจะแตกตัวนะคะ แล้วก็แยกชั้นได้ หลังจากนั้นเราจะใช้ถ้วยขนาด 6 ออนซ์นะคะ เติมเนื้อเต้าฮวยลงไปประมาณครึ่งถ้วยแบบนี้ พอครบเราจะพักให้ส่วนผสมนี้เซตตัว ระหว่างนี้เราไปทำส่วนผสมที่ 2 คือน้ำเต้าฮวยกัน เติมน้ำเปล่า น้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็คนส่วนผสมให้เริ่มเดือดเล็กน้อยโดยการใช้ไฟกลาง พอเริ่มเดือดยกลงพักไว้ให้อุ่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะเติมครีมเมอร์ สังเกตครีมเมอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเข้มข้นกว่าวิปครีม แล้วก็หอมมันกว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะ เราจะพักให้ส่วนผสมของน้ำเต้าฮวยเย็นสนิท ย้ำว่าต้องเย็นสนิทนะคะ แล้วเราก็จะนำมาเทลงถ้วยเหมือนเดิมที่เนื้อเต้าฮวยเขาเซ็ตตัวดีแล้ว เทจนครบนะคะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาแล้วนำส่วนผสมของเต้าฮวยเข้าแช่ตู้เย็นก่อนทานสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูว่าเนื้อเต้าฮวยของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดฝาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดฝามาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเนื้อเต้าฮวยก็มีความนุ่มละมุนลิ้นไม่แข็งกระด้าง รสชาติหวานกำลังดีค่ะ มีความมันที่เราได้จากตัวครีมเมอร์นะคะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนแทรกอยู่ด้านใน เป็นความลงตัวนะคะ ที่ให้ความสดชื่นและอร่อยมากๆเลย ไว้อย่าลืมนะคะ สามารถทำทานไว้ในบ้าน แล้วก็ทำขายได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองนำเมนูนี้ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ